นารา เครปกระเทย สุดทน สร้างโรงพยาบาลสนามเอง ไม่รอรัฐบาลแล้ว ถ้าเราจะกล่าวถึงเน็ตไอดอลสาวสองที่เรียกว่ามีความเป็นกันเอง และมีความน่ารักเข้าถึงได้ง่าย และยังเป็นคนที่มีอารมณ์ขันแล้วนะคะ แน่นอนว่าชื่อของนาราอนิวัฒน์หรือนาราเครปกระเทย ต้องเป็นชื่อแรกๆที่หลายๆคนนึกถึงแน่นอนค่ะ และนารานะคะ เธอก็มักจะออกมาคอเอาท์อยู่ตลอด มีการทำคอนเทนต์ถ่ายคลิปพยายามช่วยเหลือชาวบ้าน ด้วยการเหมาซื้อของในตลาดต่างๆ แจกให้กับผู้ที่เดือดร้อนนะคะ และล่าสุดนะคะ นาราเครปกระเทยค่ะ ก็ได้โพสต์ภาพโรงพยาบาลสนามที่ตัวเองสร้างขึ้น มาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโควิด-19 นะคะ ที่หาที่รักษาไม่ได้ โดยมีข้อความนะคะระบุว่า ถ้ารัฐไม่ทำ เดี๋ยวหนูทำเอง แฮชแท็ก ไม่อยากเห็นคนตายข้างถนนแล้ว นาราทนไม่ได้จริงๆ ที่ต้องเห็นคนมานอนรักษาตัวนอกโรงพยาบาล คนตายข้างถนน ปัญหาคำว่าเตียงไม่พอมันไม่ควรเกิด วันนี้นาราขอแบ่งเบาภาระคุณหมอและพยาบาล ให้เขาได้เหนื่อยน้อยที่สุด ชาวสระบุรีและคนไทยจะต้องมีเตียงรักษาที่เพียงพอ ประวัติของนารานะคะ มีชื่อจริงว่าอนิวัฒน์ประทุมถิ่นค่ะ เรารู้จักกันในชื่อของนาราเครปกระเทย เกิดวันที่ 31 สิงหาคม 2542 นะคะ ศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ นาราก่อนที่จะมาเป็นเจ้าแม่คลิปตลกบนโซเชียลในทุกวันนี้นะคะ เธอเรียกว่าเป็นคนที่สู้ชีวิตมาตั้งแต่เธอยังเป็นวัยรุ่นเลยล่ะค่ะ ชีวิตของเธอนะคะกว่าจะประสบความสำเร็จในแบบทุกวันนี้ เธอเคยทำผิดมามากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการหลอกเอาเงินที่บ้านไปเปย์กับผู้ชาย ติดหนี้มากมายจนโดนประจาน พอจะมาขายของก็โดนขโมยเงิน แต่เธอก็กัดฟันสู้นะคะ ชดใช้ในสิ่งที่เคยทำจนสามารถปลดหนี้ปลดสินได้ค่ะ และทำเงินได้เท่าไหร่ก็ให้แม่หมดเลย จากการทำงานหลายอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแดนเซอร์ ขายปลาหมึกย่าง ขับวินมอเตอร์ไซค์ ขายของในห้าง และขายเครปนะคะ ซึ่งเธอโด่งดังมาจากการขายเครปค่ะ จากการที่มีคลิปดัง คนชอบคนสนใจ จนทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์นะคะ มีงานรีวิวเข้ามามากมาย จากชีวิตที่ติดลบ จนสามารถซื้อบ้านให้แม่ ซื้อรถ ซื้อทอง 12 บาทได้ในปีเดียวค่ะ และนารานะคะก็ยังบอกอีกนะคะว่า ตอนนี้เธอมีเป้าหมายอย่างเดียวก็คือ เก็บเงินเลี้ยงแม่ เลี้ยงน้อง ตายายและหลานที่ตาบอด ส่วนเงินที่เหลือเธอก็จะหาความสุขให้ตัวเองค่ะ